วันนี้จะพาทุกคนวาร์ปไปไต้หวันโดยไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบิน ไทหวันคาเฟ่ คาเฟ่สไตล์ไต้หวัน สุดเก๋มากย่านสุขุมวิท ไทหวันคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ ยี่สิบหก แค่ก้าวเข้ามาในร้านแค่นั้นแหละทุกคน ก็มีพื้นที่ละลายซับของพวกเราแล้ว ส่วนเมนูเครื่องดื่มขนมหวาน และอาหารจะเป็นสไตล์ไต้หวันให้เราเลือกหลายเมนู วันที่ไปเรายังไม่ได้กินอะไรเลย เลยลองเป็นบะหมี่สไตล์ไต้หวันดูก่อน ขนมนี่พลาดไม่ได้เลย ตัวนี้เลยทุกคน ไทหวันชิฟฟ่อนเค้กและชานมไข่มุกเครื่องดื่มขึ้นชื่อสไตล์ไต้หวัน จำชื่อเมนูไม่ได้แล้ว รู้แต่ว่าวูวามมากสองคนนี้พุงจะแตกแล้ว กินอิ่มแล้วเราจะไปทำภารกิจกัน ไปทำโปสการ์ดโดยการสแตมป์ให้เป็นภาพสวยๆ ไปกันเลย ลุย ในพื้นที่จะมีกิจกรรมสนุกๆให้เราเดินตามหาจุดสแตมป์ทั้งแปดชั้นสองนี้จะเป็นชั้นจำหน่ายของมูเตลูสไตล์ไต้หวัน มีแต่แบบน่ารักน่ารักและ ใครเป็นสายมูต้องไม่พลาดชั้นสองนะทุกคน เอาไปแต่งบ้านได้ แล้วก็เอาไปเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้ด้วยนะ ดูสิ พอลงจากชั้นสองเราก็มาต่อที่ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งนี้จะเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปของนักศิลปิน กิจกรรมนี้น่าจะไม่เหมาะกับเราสองคน เพราะเราสองคนคือศิลปะ เลยไม่ได้ทำกิจกรรมในห้องเวิร์กช็อปนี้นะคะ แต่ว่ามาสแตมป์ให้ครบเพื่อนำไปแลกของรางวัล แล้วเราก็ไปกันต่อที่ชั้นสาม ชั้นนี้เป็นที่ที่ดิฉันชอบมากทุกคน เป็นของเก่าที่เจ้าของสะสมไว้รอบโลกเลยจ้า บอกเลยว่าอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันนะ เพลินมากมีแต่ของสวยๆทั้งนั้น จะบอกว่าจะต้องสแตมป์ทั้งหมดให้ครบแปดจุด เอ้ยแปดที่ เอ้ยแปดครั้งนะทุกคน คือที่คาเฟ่สองครั้ง ชั้นหนึ่ง สองครั้ง ชั้นสอง สองครั้ง แล้วก็ชั้นสามอีกสองครั้ง เมื่อสแตมป์ครบแล้วก็ขึ้นมารับของรางวัลที่ชั้นสามได้เลยจ้า ภารกิจตามหาจุดสแตมป์ทั้งแปดของเราครบแล้ว เป็นโปสการ์ดที่แสนสวยมาก และดีต่อใจไปอีก ได้ของรางวัลเป็นผงมัทฉะ แล้วก็เครื่องรางจากไต้หวัน ดีใจมาก ใครชอบคาเฟ่แบบมีความร่มรื่นสไตล์ไต้หวัน และมีกิจกรรมให้ทำตลอดทั้งวัน แนะนำเลยจ้า ไทหวันคาเฟ่ เปิด แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง เสาร์อาทิตย์ปิดสี่ทุ่มเลยนะ ส่วนวันนี้เราสองคนไปก่อนนะ ลาไปด้วยน้องนกยุงนี้เลยจ้า บ๊ายบาย